รอบ qualify
รุ่น Lady เริ่มแล้วนะครับ qualify หนึ่งแม่ต้องยืนสูงอย่างนั้นเลยเหรอ มองไม่เห็นใช่ไหม
จะได้มองเห็นกว้างๆเลย
โอเคครับ มีผู้หญิงกับเด็กๆทั้งนั้นเลยครับ เชียร์แม่ด้วยนะครับ qualify นะครับ รอบคัดเลือกนะครับแม่จะเข้าอันดับที่เท่าไหร่นะครับ
ไปดูกัน
มีผลกับ final นะครับ
โอเค
เริ่มแล้วนะครับ Lady นะครับ แม่ไปแล้วครับ Megalodon ครับ โอ้โหรถเยอะมาก ดูแม่โดดครับ โอ้โห ไปเลยไป ชนกันแล้วชนกันแล้ว <laughs> เดินหน้าเดินหน้า เดินเร่งไปเลย <laughs> หลบด้วยหลบด้วยนี่นะครับ Lady ก็สนุกนะครับ
ตอนนี้มาแชร์ทำงานกันหนักมากครับตอนนี้เป็นระวิงครับ
ไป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 โอ้
ขอโทษค่ะ
ตกไปแล้วแม่ตกไปแล้ว
เก็บให้ด้วยค่ะ
<laughs> เหมือนสนามที่แล้วนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันครับผู้นำเป็นใคร
พอรันแรกตื่นเต้นมาก เวลาตรงไม่ต้องเลี้ยวนะครับ
ช่วยหน่อยค่ะ
จริงๆก็ขึ้นไปทางนู้นก็ได้นะ <laughs> แม่ขับรถคันนี้ครั้งแรกด้วยนะครับ ทำไมขับแย่กว่าขับสองอีกครับ เวลาตรงไม่ต้องเลี้ยวเวลาตรงไม่ต้องเลี้ยว เร่งมาเลยเร่งมาเลย โค้งก่อนค่อยเลี้ยว ไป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  โอ้เลี้ยวมาด้วยเลี้ยวมาด้วยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ตอนออกตัวไม่ต้องกระแทกคันเร่งเยอะ โอ้ไปไปไป <laughs> ตื่นเต้นครับตื่นเต้นจมไปแล้วตื่นเต้นมาก ตกไปแล้วครับไปเลยไปเลย ตอนนี้แม่ตื่นเต้นมากครับ ไปเลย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  คันเร่งกดสักครึ่งหนึ่ง ค่อยๆเลี้ยวว้าวมีสมาธิมีสมาธิ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะครับ125คันนี้นะครับ ดูบรรยากาศคันอื่นบ้างครับ บางคนก็เก่งมากๆเลยครับกระโดดเก่งมาก อ๋อคันสีชมพูวิ่งดีมากเลยแม่มานี่แล้วครับ
ไปกันต่อครับไปกันต่อครับ นาที
ไอ้เปิ้มแม่เป็นไงครับพี่เปิ้ม
กว่าๆครับกำลังจะเข้าสู่นาทีที่3 กำลังจะเข้าสู่นาทีที่3 ก็
แม่ตื่นเต้นใช่ไหมครับ แม่ก็ตื่นเต้นนะ
ตอนนี้ก็
ไปได้แล้วเริ่มคุมรถได้แล้ว
การกระจายตัวของรถ
โอ้ <laughs> ชนไปแล้ว
หลังจากที่ชะลอตัวมานานนะครับก็ตอนนี้เร่งเครื่อง
ระวังระวังระวังอย่าเพิ่งถอยอ่ะไป
ไปได้ด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ไปเลยไปเลยไปเลยประคองคันเร่งไว้ครึ่งหนึ่ง
แหมใครสวยด้วย777นี่เอง น้องเบนน้องเบนอันดับที่2โอ้โหน้องเบนนี่ตุ๊กตาแน่ๆเลยสนามนี้
ระวังรถโอ้ โอ้สามคันเบียดกันไปแม่ไปเร่งเร่ง
คุณแหม่ม3รอบคุณแหม่มน้องไม้3รอบ
ตัดสินใจเร็วๆครับ
คุณติ๊กมาครับ 3ครับ
เร่งเลยเร่ง
โอเคครับมาในรอบที่ 2
ไม่ได้เล่นนานเราก็จะตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ใจเย็นๆครับ
ตอนนี้พ่อของเงียบนะครับให้แม่มีสมาธิหน่อยครับ
ใจเย็นๆครับไปเรื่อยๆ
เริ่มคุมรถได้ เลี้ยวด้วย <laughs> นี่ผม น่าจะเป็นผู้นำเลยครับคันนี้เร็วมาก ไปแล้วแม่ไปครับ
น้องเลยเข้าไปซ้อมมาแน่เลย กัปตันบิว6รอบคุณโชค6รอบน้องไม้4ครับคุณแบง4ครับ
โค้งก่อนแล้วค่อยเลี้ยว <laughs> ตอนออกตัวไม่ต้องกระแทกคันเร่งเยอะ ไปไป
ใช่นะพี่บอกว่าให้เอาขับสี่แล้วนะ ต้องเปลี่ยนเป็นขับสี่ครับจะขับง่ายขึ้นตกข้างทางไปครับไม่เป็นไร
แม่เลี้ยวมาโอเคเริ่มคุมรถอยู่แล้ว เอ้ย <laughs> พี่บอยรีวิวคุณยกขาหลบอย่างไวเลยครับ
โอเคครับทีนี้ทุกท่าน
ฟินิชทุกท่านครับ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นนะเด็กๆ วันนี้แม่ไม่ได้ซ้อมมา แต่เริ่มจะคุมรถได้ละ เดี๋ยวมาดู final นะ
โอเคโอเค มี final อีก2อันนะครับ
โอเค
ตามเชียร์กันด้วย
เดี๋ยว
รอบ final 1
แม่ออกรองคันสุดท้าย
final 1นะครับ
ใช่
ให้กำลังใจแม่ด้วยครับ แม่ต้องได้ 1ถึง 5นะครับถึงจะได้ขึ้นโพเดียมครับ
คุณกุ้งโอเค นักแข่งทุกท่านพร้อม
นักแข่งพร้อม
ออกตัวพร้อมกันนะครับ
ฟังสัญญาณ
พร้อมไหมครับ ไป
ไปครับโอ้โหไปแล้วครับโอ้ ค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆ
มาแล้วครับโอ้โห
มีสติมีสติมีสติครับ โอ้ย
น้องยูครับ รถสีม่วง
ยังเหมือนเดิมเลยนะแม่
แม่ลืมแล้วกด
ลงข้างทางไปแล้วครับ
ไปได้ไปได้ไปไปเลี้ยว
โอ้หักเข้า
เอ้ไปได้ไม่ต้องกลัว
คันแรกครับ
ไม่มีอะไรหลุดไปเลย ระวังระวัง
น้องเบนโอ้โห หนูมาน้องเบน
วิ่งอยู่คนเดียว <laughs> วิ่งอยู่คนเดียวข้ามเลนมา
ตามคุณนัทครับตามด้วยคุณนัทครับตามด้วยน้องไม้คุณส้มครับ
ทางโน้นเลี้ยวไปทางนู้นเลยสิแม่
คุณบิวครับ
ดูให้กลางเลนดูให้กลางเลน ดูให้กลางเลนไว้
นี่เราขับอ้อมเข่ากันใช่ไหมครับเนี่ย
แม่กำลังรวบรวม สมาธิ วิ่งให้กลางเลนไว้ พอตรงไม่ต้องไปแต่งเยอะครับ โอ้
โอ้
กลางเลนไว้กลางเลนไว้
น้องเบนหนึ่งรอบครับ น้องคุณนัทหนึ่งรอบ
ไปเลยไปเลย
คุณตุ้มผ่านเส้นไป
เอา
อ๋อฉัน
<laughs> แม่เขาไปกระแทกกันเร่งทางเลี้ยวนะครับ
โอ้โหโดนกระทะไปเจ็บเจ็บเจ็บครับแม่คุณนัท แต่แชะไปนิดนึงนะครับทำให้รถ
ไปครับค่อยๆไปครับแม่ครับ
คู่แข่งเสียหลัก ไม่เป็นไรครับกลับมาใหม่
แม่ประคองคันเร่งแล้วอ๋อกลางเลนหน่อยกลางเลนหน่อย อันนี้เบียดมาทางนี้เยอะไป
มาแซวก็
ถอยถอย
ช่วยกันดูนะครับตอนนี้โอ้โหรถชุลมุนมากครับ
<laughs> มีนักแข่งตกลงไปมองไม่เห็นนะครับว่าพี่บอเชลมองไม่เห็น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุณนัทครับ
รถแม่ไม่เหมือนใครนะครับในสนาม
รอบที่สองครับ อันดับที่หนึ่งตามด้วยน้องเบนรอบที่สองอันดับที่สอง
ฉลามไฟเรา
คุณดูรอบที่สองอันดับที่
โดดดีแล้ว ดีแล้วดีแล้ว
รอบที่สองอันดับที่สามครับ
เก่งแล้วครับ
คุณส้มครับรอบที่สองอันดับที่สี่
เก่งแล้วเก่งแล้ว
น้องไม้หนึ่งรอบน้องไม้ทุกวันด้วยรอบที่สองครับคุณชุติมาครับ หนึ่งรอบครับคุณกุ้งหนึ่งรอบ
ยัง <laughs> ถอยได้นะที่ขับสี่น่ะ ไป กลางเลนกลางเลนมาเบียดตรงนี้ทุกทีเลย <laughs> ไปเลยลงล่างแล้วขึ้นไปทางนู้นเลย โอ้โอ้โอ้ ทางตรงเอาหน่อยทางตรงเอาหน่อย นั่นแหละเบรกด้วยเบรกด้วยไม่ใช่เลี้ยว
ตอนนี้เวลาเดินไป3 นาทีครับ3 นาทีเหลือเวลา3 นาทีครับ
โดดดีแล้วโดดดีแล้ว รถเกาะได้ดีกว่าเดิม
เดี๋ยวต่อจากรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่น UDR XRT แล้วก็ XTAC นะคะ นักแข่งในรุ่นต่อไปเตรียมตัวไว้ได้เลยนะคะ
ต่อไปพี่ปื้มก็จะลงแข่งนะครับ Final 1 XRT นะครับอยู่กลางไม่ตกแน่นอน มาแล้วครับทางตรงเอาหน่อยทางตรงเอาหน่อย แม่บอกไม่กล้ากดนะโอ้ รถติดครับรถอุบัติเหตุ
เราจะพูดช้าๆนะครับ
ไปครับ125แม่อยู่นู่นนะครับ ค่อยๆคลานไปครับ
กัปตันทีมต่างเส้นครับ มาในรอบที่5
แม่เขาไม่คุยกับพ่อแล้วครับตอนนี้ มีสมาธิไม่อยู่กลางอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวซ้ายไปมองไม่เห็นใช่ไหม
ตามมาด้วยคุณส้มครับ
ไอ้ ไปเลยไปเลย <laughs> มาเลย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 
ทีมนักทีมอย่าส่งเสียงดัง บอกผู้จัดการนะครับต้องพูดเสียงที่นุ่มนวลนะครับ
ตรงตรงเอากดหน่อยกดหน่อยกดหน่อย
รถหายรถหายอยู่ไหน ที่ว่าสนามจะรถที่สนาม น้องภูมิระวังรถลูกน้องภูมิ เฮ้ยน้อง
เอาไปไป
น้องนาย finish ครับคุณเบนคุณนายคุณนัท
ไปครับโดดได้ดีแล้ว ใช่
finish ครับคุณนัท ท่านอื่นไม่ finish ครับมาให้ถึงรอบไปก่อนครับ
แม่ยังไม่ finish นะครับอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตก
finish สองท่าน
มีเสียงกรี๊ดนิดหน่อยนะครับแม่ตกใจ กลัวตก ครับกลางหน่อยกลางหน่อย
โอ้ขอโทษค่ะ
กลางหน่อย
ยังอ่ะหนูอะ
น่าจะผ่านเส้นมาแล้วน่าจะ finish แล้วนะครับ มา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 
คุณตุ้ม finish ครับ
มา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 เอา
คุณบิว finish
ไปทางนู้นนะ เอา มาครับมาโอเค
คุณส้ม finish
ขอโทษค่ะ
โอ้โห คุณนัทคุณส้ม คุณบิววิ่งรอบเดียวกัน
เป็นยังไง
ตื่นเต้นอีกแล้ว
นะ
มาก
สนามนี้ไม่ได้มาซ้อม
แต่ถ้าที่สองต้องให้ได้มากกว่านี้นะ
แม่ตื่นเต้นมากครับ
ไม่รู้วันนี้อาจจะไม่ได้ถ้วยนะ
น้องเบนอยู่ไหนน้องเบน
เราไปน้ำสอง
แม่ครับ final 2มีแผนอะไรครับจาก final 1ก็ยังไม่เข้าล็อกไม่เข้าที่เข้าทางครับ
เพิ่มพลังแล้วไอติมวอล
เพิ่มพลังด้วยไอติม เราจะกลับมาขึ้น 1-5 ให้ได้ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ควบคุมรถได้หรือยัง ยังตื่นเต้นอยู่ใช่ไหมตื่นเต้นจากเสียงพ่อใช่ไหมแม่บอกตื่นเต้นออกจากเสียงพ่อนะพ่อ ก็เลยไม่อยากคุยกับแม่ครับเลยเดินห่างมาครับตอนช่วงท้ายๆแม่ควบคุมดีขึ้นเลยนะเป็นกำลังใจให้แม่ final 2ด้วยนะครับ นี่เพิ่มพลังด้วยไอติมนะครับน้องโปรดก็กินรอนะครับ น้องโปรดบอกว่า เป็นกำลังใจเชียร์อย่างเดียวครับไม่เป็นคนละขับครับ เป็นกำลังใจแค่น้องโปรดไปคุยกับแม่ตอนขับแม่ยังไม่อยากคุยด้วยเลยครับ
น้องปวดเรียกอยู่นั่นแหละแม่
<laughs> แม่บอกอย่าคุยอย่าคุยใช่ไหมครับ โอเคครับ
ต้องบอกว่า ไม่ใช่ lady นะแม่ลูกอ่อน
โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน final 2ครับ
ครับ
นี่ได้เลย
final 2ล่มแล้วนะ น่าจะขับได้ดีนะ
เอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะ
ขอฝากแจ้งนิดนึงนะครับทุกท่านนะครับทุกท่านใหม่เครื่องใหม่ทุกเครื่อง
ไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วนะ โอเคครับ แบบ
นักแข่งทุกท่านพร้อมออกตัวพร้อมกัน
จะออกตัวแล้วนะครับไป
ไป
โอ้แม่กดจริงแล้วแม่กดจริงๆแล้ว แม่กดจริงแล้ว
มาดูระดับหัวจ่ายครับแข่งนะครับ
โอ้เนินแรกดี เนินแรกดีแล้ว
กลับเข้าเลนไปใหม่ครับ
โอ้ลงไปนู่นแล้วโอ้ย ไม่ไถไม่ไถกัน อะไรแม่เป็นอะไร
ต่อไปรอบนี้น่าจะมีการเบิกกันหลายรุ่นใหม่ๆกันหลายคันนะครับเพราะว่า
โอ้ ไปไปไป
ตอนนี้มา
ขอโทษค่ะ
ทำให้ขับง่ายขึ้น
ไว้กลางเลนไว้นะกลางเลนไว้นะโอเค แม่ดีครับแม่ดีแล้ว ต้องให้แม่อยู่ในสมาธินะครับ
เวลาผ่านไป2 ชั่วโมง 1 นาทีครับ
โอ้ แม่ยังไง กลับมากลับมา
ยังไม่มีใครผ่านเข้าเส้นเลยสักคนหนึ่งนะครับตอนนี้
เลี้ยวเยอะๆเลยตอนเลี้ยวจังหวะโน้น
เอาเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เลี้ยวเยอะเกินครับ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยครับ
ท่านใดที่จะส่งนะครับ
กะ ล่มแล้วครับตอนนี้ล่มแล้ว
เข้าประกวดก็เรียนเชิญนะครับรุ่นนี้ Lady and Kid นะครับ
เลี้ยวขึ้นไปข้างบนเลี้ยวขึ้นไปเลี้ยวขึ้นไปไม่ต้องลกวกลงมา
นิ่งครับนิ่งครับ
ไปโอเคสวยไปแม่ไป
คุณพัดมาแล้วหนึ่งรอบน้องเบนมาหนึ่งรอบ
ใช่
กัปตันยูหนึ่งรอบสีส้มหนึ่งรอบ
นี่หัวแถวนะครับนี่หัวแถว
คุณแม่งอยู่ไหน
แม่ไปแล้วครับแม่ตกแม่ตกเลี้ยวไปตกใจ
น้องไม้ คุณรถ คุณเจ
<laughs> หงายท้องไปแล้ว
คุณปุ้ม
หงายท้องชนอีกแล้ว ออกตัวไปชนอีกแล้ว
ที่หลังๆนี้คือยังไม่มีนะครับยังไม่มีรอบ
ออกตัวไม่ต้องกดแรงค่อยๆกด
ก็
ช่วยหน่อย
มานี่เร่งมาเลย
ขับได้สมบูรณ์ครับพอกันนะครับ
แม่บอกจะให้ช่วยอย่างเดียวครับ
รับเลนเนี่ยไม่ขยับแล้วอ่ะ
คุณนัทมาแล้ว 2 รอบครับ คุณดิว2 รอบครับคุณเจม2 รอบคุณส้ม2
ระวังระวังมาเชลระวังมาเชล
รอบ น้องไม้1 รอบ5 อันดับแรก
เอาไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดเยอะไม่ต้องโดดเยอะอ๋อเลี้ยวมาลงมาทำไม
เลี้ยวข้างทางไปแล้วครับเลี้ยวข้างทางไป
อะไร เลี้ยวไม่ได้เหรอ
โอเคนะครับแล้วคู่ขึ้นมาครับ
อะไร
ไปกันต่อครับ2 นาทีครึ่งครับ2 นาทีครึ่งครับอีกครึ่งทาง อีกครึ่งทางครับ
แม่บอกตื่นเต้นครับ อยู่ดีก็วิ่งตรงไปเฉย
Ready and kick ก็สำหรับที่ก็จะเป็นน้องๆที่มือใหม่นะครับลงได้นะครับ
ค่อยๆเลี้ยวละเอียดละเอียดหน่อยไป เลี้ยวเลี้ยวขึ้นไปทางนู้นหน่อย เลี้ยวขึ้นไปทางนู้น เลี้ยวขึ้นไปทางนู้นอย่าเลี้ยวมาทางขวาเยอะ
3 นาทีครับ3 นาที
โอ้แม่หงายแล้วครับมาดูข้างหน้าก่อนครับ ข้างหน้าชนกันแล้ว
รถขยับรถขยับ
มาแล้วมาแล้ว
กับตันเงินครับ
มาเลี้ยวมาเลี้ยวมา ตรงกันหน่อยตรงกันหน่อย ยังไว้ยังไว้ด้านหลังมาแล้วครับ
ตอนนี้3 นาทีครึ่งครับคุณนัทครับ4 รอบกัปตันดิว4 รอบ
เลี้ยวขึ้นไปเลี้ยวขึ้นไป
น้องเอ็ม
ไปไป
3 รอบคุณส้ม3 รอบน้องไม้ 2 รอบคุณรถ2
โอ้ระวังระวัง
รอบครับ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
คุณแรม 2 รอบครับคุณตุ้ม2 รอบ
<laughs> รถเยอะรถเยอะ
คุณเจม1 รอบ
ไปเลยไปเลย ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว <laughs> ผู้หญิงจะบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อย กลางเลนไว้ครับแม่จะได้ไม่ตกลงมาตรงร่องนี้กลางไปอีก
1 นาทีสุดท้ายครับ1 นาทีสุดท้ายใส่กันเลย
1 นาทีสุดท้ายแล้ว
หมายถึงว่าเร่งให้เร็วนะครับไม่ใช่ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ที่มาครับไปรอบที่3เมื่อกี้นี้นะครับ
แม่3 รอบแล้วนะครับ ตกมาทางนี้ตลอดเลยครับขึ้นกลางหน่อย
เจผ่านเส้นไปคุณตุ้มผ่านเส้นไปคุณรถผ่านเส้นคุณส้มผ่านเส้นคุณนัทไป6
ไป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 
รอบ
เอาเร่งมาวนกลับไป
คุณนิว5 รอบ
นี่ครับโอ้โหรถมาเยอะแล้ว เมื่อรถมาเยอะแม่ก็จะเสียวๆนะครับตามหลังมาเยอะเลยนี่ผู้นำทั้งนั้นเลยครับที่ตามหลังมาเอ้าหงายท้องมาอีกแล้ว แม่บอกช่วยด้วย เอ้า
เหลือประมาณ10 วินาทีครับ
เหลืออีก10 วินาทีเข้า
มีผ่านเส้นในรอบที่6ครับ
จบเลย <laughs> เลี้ยวว่าเลี้ยวไปอย่าเบียดกัน <laughs> โอเค อ้าว
รถเลยไปแล้วครับ ขึ้นเนินได้ครับ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ตรงไปตรงไป
สั่นมากเลยอ่ะ
ไปต่อไปต่อครับไปต่อ
<laughs> ต่างคนต่างตกใจหลบตกคนละฝั่งกันเลย เอาแล้วเอาแล้วไปไปไปก่อน ยังไม่จบ
ไปต่อครับไปต่อ โดดเนินเลยครับ
โอ้ผู้ชายสั่งโดดครับ โอ้โดดจริงๆโดดจริงๆไปทางโน้นไปทางโน้นหน่อย <laughs> ไปไปไปแม่ไป ไปไปเลยไปเลย แม่บอกสั่นมากเลยนะ
โอเค finish ทุกคัน
finish ทุกท่านไม่ต้องโดดแล้ว finish แล้ว
ก่อนผมรอให้ finish ทุกคันนะครับจะได้เป็นเพื่อนกันก่อน
<laughs> แล้ว โอเคเดี๋ยวยกเข้ามาครับ สั่นมากเลยเหรอ
สั่นมากเลยอ่ะ เก่งสุดๆ
น้องไม้ค่ะอันดับ 5
น้องไม้ก็เจ้าของไอ้นั้น
เดี๋ยวออกมาจากมุมมืดเลย
มาจาก
อันดับ 4 ค่ะเป็นของน้องเบนนิวาซี อันดับ 3 เป็นของน้องส้มจ้า ว้าวได้อันดับ 3 เลย อันดับ 2 ค่ะอันดับ 2 เป็นของกัปตันบิวเรจิคอน และอันดับ 1 พร้อมถ้วย PQ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะคุณนัทเรจิคอนจ้า
มา
ดมยาตลอดนะคนนี้ ถ้วยรางวัลในรุ่น XRT X-Max